สวัสดีวันจันทร์ครับพวกเราทุกคน ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าแล้วตอนนี้อยู่ที่กทมสองนะที่ดินแดงเพราะวันจันทร์เนี่ยจะมีประชุมผู้บริหารที่ดินแดงนะครับก็เพราะว่ามีห้องประชุมใหญ่ก็ผมก็จะมาที่ดินแดง แต่แล้วเราก็มีแนวคิดแหละจะย้ายจาก เสาชิงช้ามาดินแดงแต่ว่ามันก็มีขั้นตอนเพราะว่า มันมีหน่วยงานที่ยังคงค้างอยู่ตอนนี้ได้ตั้งกรรมการแล้วนะครับก็โอ้เมื่อคืนนี้ใครได้ดูดนตรีในสวนบ้างโอ้มันมากเมื่อคืนมันมากเหมือนกับ ไม่ได้มันอย่างนี้มานานแล้วนะถ้ามีโอกาสลองไปย้อนดูนะฮะ แล้วก็คนก็น่ารักโอ้แล้วก็ฝนไม่ตกด้วยตอนแรกลุ้นโอ้ผมนั่งมองแบบ ฟ้าครึ้มเลยแต่ว่าสุดท้ายก็ฝนไม่ตกแล้วก็บรรยากาศน่ารักมากครับคน หนาแน่นเลยสนุกมากๆเลยเมื่อคืนถ้ามีโอกาสลองมาย้อนดู ใน ในคลิปกันนะครับวันนี้ผมก็คงวิ่งแถวนี้นะครับวันนี้ก็คงวิ่งแถว แถว ดินแดงกันแหละแต่ว่าไปเส้นไหนยังไม่รู้เดี๋ยวลองออกไปก่อนวันนี้ไม่ได้รบกวนแอดหมูเพราะว่าเมื่อคืนเขาก็ดึกนะเขาก็ช่วยไลฟ์โอ้แล้วก็ แอดหมูก็ถือยาวอ่ะก็คือแบบเมื่อยน่าจะเมื่อยแขนว่าไลฟ์ก็สองเกือบสองชั่วโมงมั้งนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันจันทร์นะวันนี้สวัสดีวันจันทร์ก็ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวังฉันจึงยังไหว ตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป โอเค วันนี้ก็จะมีประชุมผู้บริหารนะครับเมื่อวานก็เยอะเมื่อวานดีเมื่อวานมีการปลูกต้นไม้นะครับเอ่อล้านต้นเมื่อวานมีสื่อมาเยอะเลย ก็เมื่อวานเป็นสื่อผมมามาหลายช่องเลยครับมาสามสิบกว่าสื่อมีทั้งช่องสามมีเอ่อ Voice ที วี ไทยรัฐทีวีนะครับมีช่องเจ็ดมีเนชั่นโอ้ พูดไม่ถูกเลยไทย พี บี เอส นะครับก็ ทุกคนก็ร่วมปลูกกันผมว่าจริงแล้วก็พลังสำคัญเนาะอย่างที่บอกไงจริงๆแล้ว มันมีเรื่องดีๆเยอะในในบ้านเมืองเรานั้นในกรุงเทพในประเทศไทยแล้วก็มีข้อมีเรื่องดีๆพลังบวกก็สื่อสารกันได้เยอะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะแล้วก็มีความผมว่าทุกคนอ่ะมีจุดร่วมกันหลายๆอย่างเลยเช่นอยากจะให้กรุงเทพดีขึ้นอยากจะให้บ้านเมืองดีขึ้นนะจุดร่วมนี่แหละเป็นพลังให้เราก้าวเดินต่อไปส่วนที่มันแตกต่างกันเดี๋ยวค่อยๆหาทางออกด้วยกันนะแต่อย่าไปเน้นในเรื่องความแตกต่างมากเน้นจุดร่วมก่อนแล้วผมว่าจริงแล้วมีเรื่องดีๆให้เราทำให้เราคิดอีกเยอะเลยนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวคงไปวิ่งเอ้ยวันนี้มีอะไรอีกก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะผมว่าสถานการณ์ก็วันนี้ฝนก็ยังน่าจะ ตกอยู่นะเดี๋ยวคงไปไล่ตามเรื่องฝนแต่ว่าหลายๆที่ก็ดีขึ้นนะลาดพร้าวหกสี่ก็มีคนแจ้งมาว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับแล้วก็พอดีพวกเราที่อยู่ทั้งประเทศเลยนะครับก็คงมีหลายจังหวัดช่วยกันดูวันนี้คงไลฟ์สั้นๆนะเพราะว่าเดี๋ยวคงออกออกกำลังกายก่อนผมถ้าถือไลฟ์ไปด้วยก็คงเวียนหัวกันทั้งเมืองอ่ะเพราะว่ามันสั่นผมไม่ได้มีตัว stabilizer นะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ โอเค ข้างๆที่ฝั่งถนนมิตรไมตรีนะ ก็เป็น สวนเล็กๆนะครับอืม อยู่ข้างๆอ่ะโอเคนะก็สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับขยับกันหน่อยครับวันจันทร์ละเดี๋ยวลองไปดูนะเดี๋ยววันนี้คงมาโฟกัสเรื่อง ปัญหาต่างๆให้มากขึ้นนะครับเรื่องวิ่งเมื่อวันก่อนไปวิ่งก็มีคน แนะนำมาว่าเราไม่ควรจะวิ่งเป็นแผงกระดานนะควรจะวิ่งเป็นแถวตอนเรียงเดี่ยวอ่ะเดี๋ยวรับไปนะครับขอโทษทีนะครับถ้าเกิดตอนที่เราไปวิ่งเมื่อเช้าวันเสาร์ทำให้ทำให้กระทบกระทั่งบางคนนะก็ดีครับก็มีอะไรติก็ส่งมาได้เลยนะครับจะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็โอ้ในเมื่อวานที่ต้องบอกนะลองมาย้อนดูนะสนุกมากไอ้ดนตรีในสวนนะแล้วก็นักดนตรีทุกคนโหสุดเลยฮะแบบ มาด้วยใจจริงทุกคนนะ แล้วก็แต่ว่าเราเราหยุดไลฟ์ไปหนึ่งหนึ่งวงก่อนนะครับวงสุดท้ายก็โหดีมากๆเลยสนุกมากครับขอบคุณทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนนะ โอเคก็ไม่วันนี้คงไม่รบกวนเวลามากอ้าว มีคอปเตอร์บินมานะเนี่ย โอ้ คอปเตอร์ไม่รู้บินไปไหน ว่าตรงนี้อยู่ใกล้ ใกล้ของกองทัพบกเขาก็มีเฮลิคอปเตอร์บินลงมา โอเค อ่ะตื่นแล้วขยับออกกำลังกายกันนะครับสุขภาพดีไม่มีขายนะต้องเริ่มจากตัวอ่ามีนักวิ่งวิ่งผ่านไปด้วยสวัสดีครับวิ่งไปไหนเนี่ยนี่ไลฟ์อยู่ วิ่งไปไหนเนี่ย
คะ
อันนี้ไลฟ์อยู่นะ
อ้าวขอบคุณ
วิ่งไปไหนนะ
วิ่งรอบเลยค่ะ
กี่กิโลวันนี้
อันนี้ต้นต้นสิบค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยดูชิวๆมากเลยนะกิโลแล้วเนี่ย
ค่ะ อันนี้เจ็ดกิโลแล้วค่ะ
เจ็ดกิโลแล้วโอ้สู้ๆครับสุดยอด
ค่ะ ค่ะ
แข็งแรงนะ
ได้
โอ้โหเจ็ดกิโลยังนิ่มเลยฮะยังยิ้มยิ้มหวานเลย <laughs> นี่เห็นไหมผมยังตายเขาเลยมีคนยังมีคนตื่นเร็วกว่าเราอีกจัดไปเจ็ดกิโลแล้วโอ้ยเอาแล้วไปจัดบ้าง เออเมื่อวานก็ไปปลูกต้นไม้ไม่ได้วิ่ง ไปนึกว่าไม่มีวิ่งก็เลยไม่ได้ไปวิ่งสวยๆแล้วเมื่อวานสวยๆที่บางบอนครับ โอเคนะครับคิดถึงทุกคนนะสุขภาพแข็งแรงนะโอเคเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะไลฟ์ไปนะเดี๋ยวขออนุญาตไปวิ่งก่อนแล้วกันนะคิดถึงทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะสวัสดีวันจันทร์นะครับสู้นะชีวิตมีความหวัง ก้าวต่อไปนะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ